ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ YouTube ช่องดวงจันทร์ ณ ต่างแดน จะแจ้งข่าวดีเรื่อง YouTube ได้จัดทำกลุ่มไลน์เพื่อติวการสมัครวีซ่าการเกษตรเฟส 2 ฟรีนะคะ ซึ่งคนไทยสัญชาติไทย ท่านใดที่ต้องการจะไปทำงานด้วยวีซ่าการเกษตรเฟส 2 และต้องการสมัครอย่างถูกวิธี สามารถเข้ารวมกลุ่มได้ ซึ่ง QR Code จะแสดงที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Created using Powtoon.